สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า คัมภีร์ลับเผ่าโลหิต ฝึกสีธาตุคุ้มกายได้ทำให้ร่างกายของจางลั่วเฉินแข็งแกร่งมาก แม้ว่าการรักษาการบาดเจ็บจะยังไม่สามารถเทียบกับร่างเซียนอมตะหรือร่างสุริยันแต่กำเนิดได้แต่ว่าก็อยู่ในขั้นที่น่าตกใจมาก ตอนนี้แผลที่ขาของเขาสมานกันดีแล้วกลายเป็นรอยแผลเป็นแล้วเขาลุกขึ้นยืนช้าๆและจ้องไปที่เซียนเสวียนหลงพลางกล่าวว่าการปลอมแปลงของเผ่าโลหิตอมตะสามารถปิดบังได้อย่างมิดชิดก็จริงแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีพิรุธ ในเมื่อทุกคนอยากรู้ข้าจะกล่าวให้ฟัง อย่างแรกการปลอมแปลงของเผ่าโลหิตอมตะสิ่งสำคัญคือเลือดเผ่าโลหิตอมตะเมื่อกี้สามารถปลอมแปลงเป็นครึ่งเซียนเสวียนหลงได้และยังสามารถปิดบังประสาทสัมผัสทั้งห้าของเซียนได้ จริงๆแล้วก็เพราะว่าเขาได้ดื่มกินเลือดในกายของครึ่งเซียนเสวียนหลงไปทั้งร่างทำให้ไอบนร่างของเขาหลอมเป็นร่างเดียวกันกับครึ่งเซียนเสวียนหลง และเมื่อเป็นอย่างนี้ต่อให้เจ้าจะมีขั้นสูงขนาดไหนก็ยากจะมองเห็นพิรุธได้ แต่ว่าหากอยู่ในช่วงเวลาต่อสู้เขาจะไม่สามารถควบคุมเลือดในร่างให้สมบูรณ์แบบได้และเผยพิรุธออกมาได้อย่างง่ายดายทั้งยังแผ่ไอเดิมของเผ่าโลหิตอมตะออกมาอีก สองจุดที่จางลั่วเฉินกล่าวออกไปสำคัญมากจริงๆผู้ฝึกฝนทุกคนต่างก็พากันจดจำเงียบๆหากวันหลังไปเจอเผ่าโลหิตอมตะอีกจะได้รู้จักป้องกัน เซียนเสวียนอีหลีตาลงแล้วกล่าวลินเยี่ยทำไมเจ้าถึงได้รู้จักเผ่าโลหิตอมตะดีอย่างนี้ได้ จางลั่วเฉินยิ้มและกล่าวเสียงเนิบนาบไปว่า ไม่ใช่ว่าข้าเข้าใจเผ่าโลหิตอมตะอะไรแต่ว่าแค่บังเอิญไปอ่านเจอในตำราโบราณเข้าสองจุดที่ข้ากล่าวเมื่อกี้จริงๆแล้วก็คือเนื้อหาที่จดไว้ในคัมภีร์โบราณทั้งนั้น แปดร้อยปีก่อนจักรพรรดิหมิงนำเซียนตระกูลใหญ่และพรรคใหญ่ๆทั้งหลายไปขับไล่เผ่าโลหิตอมตะออกไปที่เกาะหมานจีจริงๆแล้วก็เสียอะไรไปมาก หลังสงครามจักรพรรดิสั่งการให้ไท่จือไท่เป่า และเหล่าเซียนที่เข้าร่วมสงครามร่วมมือกัน เรียบเรียงเขียนหนังสือบรรยายเผ่าโลหิตอมตะโดยเฉพาะขึ้นมาเล่มหนึ่ง หนังสือมีชื่อว่าคัมภีร์ลับเผ่าโลหิต ไท่เป่าหมายถึงตำแหน่งขุนนางในซานกงไท่จือไท่เป่าคือ ขุนนางที่เป็นอาจารย์คอยสั่งสอนรัชทายาทคอยช่วยเหลือรัชทายาทคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตในนั้นมีจดบันทึกจุดอ่อนของเผ่าโลหิตอมตะไว้และยังมีวิธีรับมือกับเผ่าโลหิตอมตะได้ด้วยขณะเดียวกันก็ยังมีความลับของเผ่าโลหิตอมตะอีกไม่น้อย แต่ว่าเวลาผ่านไปถึงแปดร้อยปีโลกคุหลุนไม่มีเผ่าโลหิตอมตะปรากฏตัวขึ้นคิดว่าคงไม่มีใครไปสืบค้นข้อมูลหนังสือเล่มนั้นอีกดังนั้นจึงไม่รู้กัน ตอนแรก ที่เหล่าขุนนางเรียบเรียงหนังสือเผ่าโลหิตอมตะขึ้นมาจางลั่วเฉินบังเอิญได้อ่านไม่กี่หน้าในนั้นเข้าเมื่อกี้สองข้อที่เขากล่าวก็คือเนื้อหาที่อยู่ในหน้าเหล่านั้น เนื้อหาส่วนอื่นๆของคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตจางลั่วเฉินเองก็ไม่รู้ ได้ยินที่จางลั่วเฉินกล่าวทุกคนต่างก็จดจำหนังสือบันทึกคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตเอาไว้และตัดสินใจกันในใจว่าเมื่อกลับไปที่พักแล้วจะต้องไปหามาแล้วอ่านอย่างละเอียด ยังไงผ่านไปแปดร้อยปีเผ่าโลหิตอมตะกลับมาใหม่อีกครั้งจะต้องนำพาสงครามเลือดครั้งใหญ่มาให้กับโลกคุนหลุนอีกแน่ หากว่าได้อ่านวิธีการรับมือกับพวกมันเหล่านั้น เมื่อเผ่าโลหิตอมตะปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆ เวลาที่ต้องรับมือก็จะเบาแรงไปมาก แต่จางลั่วเฉินกลับไม่รู้ว่า ตอนนั้นเหล่าขุนนางได้เรียบเรียงหนังสือคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตขึ้นมาจริงๆ แต่ว่า คัมภีร์ลับเผ่าโลหิตเพิ่งจะเรียบเรียงเสร็จ ยังไม่ทันจะส่งให้ตระกูลใหญ่ต่างๆ ประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงกลับเกิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงเสียก่อน จักรพรรดิหมิงหายสาบสูญ รัชทายาทถูกฆ่า ภายในคืนเดียว เหตุการณ์พลิกผันราวฟ้ากับดิน และนับแต่นั้น คัมภีร์ลับเผ่าโลหิตก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน และไม่มีการถ่ายทอดออกไปอีก สามารถจินตนาการได้เลยว่า หากทุกคนไปสืบค้นเรื่องราวเหล่านี้ และไม่สามารถหาหนังสือคัมภีร์ลับเผ่าโลหิตได้ หลายคนจะต้องสงสัยมาถึงตัวของหลินเย่แน่ ในที่นี้คนที่สงสัยที่สุดจริงๆแล้วคือตระกูลซ่างกวนอย่างซ่างกวนหลิงหลง และซ่างกวนหนีหง บรรพบุรุษเคยเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้มาก่อนเหรอ ซ่างกวนหลิงหลงขมวดคิ้วด้วยท่าทีสงสัย ซ่างกวนหนีหงเองก็เม้มปากแดงละเรื่อ ดวงตาของนางจ้องไปทางหลินเย่อย่างรู้สึกผิดมาก หนังสือที่บรรพบุรุษเรียบเรียงขึ้น ในฐานะคนรุ่นหลังอย่างนางกลับไม่รู้ กลับมีคนนอกที่รู้เรื่องเหล่านี้ดีกว่าเสียได้ ดวงตาคู่สวยของเซียนหนังสือสาวมากความสามารถเองก็จ้องมาที่ร่างของหลินเย่ ดวงตานางเป็นประกายอย่างคาดไม่ถึง เจ้านี่ไม่เพียงแต่จะมีพรสวรรค์ด้านกระบี่สูงส่งเท่านั้น ยังมีความรู้กว้างขวางอีก ต้องรู้ว่านางได้อ่านหนังสือมากมายมาก และยังเป็นเซียนหนังสืออีก แต่ถึงกระนั้นทุกๆปีก็ยังคงต้องอ่านหนังสือมากมายเพื่อเพิ่มพูนความรู้ สามารถกล่าวได้ว่าทั้งโลกคุนหลุน เรื่องทุกเรื่องตั้งแต่ดาราศาสตร์ปรากฏการณ์ธรรมชาติไปถึงเรื่องราวทั้งหลายในแผ่นดิน เซียนหนังสือสาวได้อ่านมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่ว่านางกลับยังไม่เคยได้อ่านหนังสือคัมภีร์ลับเผ่าโลหิต จากการต่อสู้สองครั้งนี้ทำให้ไม่มีใครกล้าสงสัยความสามารถของหลินเย่อีก กระบี่เดียวปักเส้าหลินตาย เส้นผมเส้นเดียวฟันร่างครึ่งเซียนเสวียนหลงขาด ผลงานต่อสู้อย่างนี้ ใครยังกล้าไม่ประมาณตนไปท้าประลองกับเขาอีกล่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่างานประชุมกระบี่ครั้งนี้พรรคเหลียงอี้คงชนะอีกเป็นแน่ อีกหนึ่งร้อยปี ตึกกระบี่ก็ยังคงอยู่ที่พรรคเหลียงอี้ เซียนหนังสือสาวไพล่มือทั้งสองไปด้านหลัง นางสวมชุดคลุมสายหลูสีขาว และนางเดินออกมาด้วยท่าทางราวกับคุณชายหน้าหวานที่อิสระเสรี นางจ้องไปที่จางลั่วเฉินแล้วกล่าว พรรคเหลียงอี้กวาดล้างพรรคในราชสำนัก เปิ้นเซิ่งไม่สะดวกจะเข้าไปยุ่ง ความแค้นของเซาหลินกับพรรคเหลียงอี้ เปิ้นเซิ่งจะไม่ขอเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าหลินเย่ฆ่ารัชทายาทตายไปคนหนึ่ง เปิ้นเซิ่งควรจะรายงานเรื่องนี้ให้จักรพรรดิหญิงอย่างไรดี ฐานะรัชทายาทไม่ธรรมดา รัชทายาทคนหนึ่งไม่ว่าจะถูกฆ่าด้วยสาเหตุใด ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้น แล้วราชสำนักจะไม่เอาเรื่องเหรอ แต่ว่ายังโชคดีที่เซียนหนังสือสาวยังไม่ได้พารัชทายาททั้งเก้ากลับไปกราบจักรพรรดิหญิงที่เมืองศูนย์กลาง นั่นหมายความว่าฐานะของรัชทายาททั้งเก้ายังไม่ได้ตกลงแน่ชัด ไม่อย่างนั้นหลินเย่ฆ่าเซาหลินตายก็เท่ากับเป็นการไม่เคารพต่อจักรพรรดิหญิง และต้องถูกกวาดล้างตระกูลแน่ นิ่งเซียนเต้ากับเซียนกระบี่จางเย่มองออกว่าเซียนหนังสือสาวไม่อยากจะสร้างความลำบากให้กับหลินเย่และไม่ได้เอาความผิดที่ฆ่าเซาหลินตายมาใส่ตัวหลินเย่ด้วย และยังมีนัยอยากจะช่วยหลินเย่อีก เพราะอย่างนี้พวกเขาจึงเข้าใจความหมายของนางขึ้นทันที เซียนหนังสือสาวอยากจะให้หลินเย่ไปแทนที่เซาหลินกลายเป็นหนึ่งรัชทายาทเมื่อคิดได้นิ่งเซียนเต้าและเซียนกระบี่จางเย่ก็สบตากันทันทีดวงตาก็เผยรอยยิ้มออกมา หากว่าหลินเย่และไก่เทียนเจียวได้เป็นรัชทายาท เวลาร้อยปีนับจากนี้พรรคเหลียงอี้จะต้องยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นอีกแน่ ไม่เพียงแต่จะสามารถกลายเป็นผู้นำหมื่นพรรคของเขตตะวันออก แต่คงจะสามารถกลายเป็นผู้นำของโลกคุนหลุนทั้งใบได้แน่ จางลั่วเฉินประสานมือแล้วกล่าวว่า ขอบคุณท่านเซียนที่ช่วยตรวจสอบอย่างละเอียดข้าคิดว่าในเมื่อเซาหลินตายไปแล้ว ตำแหน่งราชาอันดับหนึ่งของงานเลี้ยงรัชทายาทก็ต้องได้เป็นรัชทายาทคนใหม่ เซียนหนังสือสาวคาดไว้ก่อนอยู่แล้วหลินยี่จะต้องปฏิเสธแน่จึงกล่าวว่าฐานะรัชทายาทในตอนนี้ยังไม่ได้ระบุแน่ชัดเพื่อนเซิงคิดว่าใครฆ่ารัชทายาทตายถึงจะมีโอกาสเป็นรัชทายาทคนใหม่ได้ หลินเย่ความสามารถของเจ้าแข็งแกร่งจริงๆหากไม่เป็นรัชทายาทเปิ้นเซิงจะรู้สึกเสียดายมากพรุ่งนี้เปิ้นเซิงจะพารัชทายาทที่เหลืออีกแปดคนกลับไปเมืองศูนย์กลางก่อนดังนั้นเจ้ายังมีเวลาพิจารณาอีกวัน หากคิดดีแล้วก็มาหาข้าได้ตลอดเวลา เซียนหนังสือสาวจ้องมาที่จางลั่วเฉินอย่างลึกล้ำถึงได้ถอยออกไป จางลั่วเฉินเองก็กลับไปยังฐานของพรรคเหลียงอี้เซียนกระบี่จางเย่จ้องเขาแล้วกล่าวว่า บาดแผลไม่เป็นอะไรใช่ไหม จางลั่วเฉินยิ้มแล้วส่ายหัวพลางกล่าวว่า แผลภายนอกไม่มีปัญหาแต่ชีพจรเสียหายอยู่บ้างต้องใช้เวลาอยู่หลายวันถึงจะหายดี เซียนกระบี่จางเย่ขยับปากเหมือนอยากจะกล่าวอะไรแล้วหยุดไปเหมือนเขาอยากจะถามว่าทำไมถึงปฏิเสธเซียนหนังสือสาวล่ะ แต่สุดท้ายเซียนกระบี่จางเย่ก็ไม่ได้ถามออกไปเขาเชื่อว่าหลินเย่น่าจะเข้าใจว่าควรเลือกอะไรจึงกล่าวไปแค่ ครั้งนี้ผลงานเจ้ามากที่สุดรอให้งานประชุมกระบี่จบลงแล้วทางพรรคจะต้องให้รางวัลของล้ำค่าแก่เจ้าแน่ ส่วนตอนนี้เจ้าไม่ต้องสนใจอะไรพักรักษาตัวให้ดีๆก่อน จางลั่วเฉินถอยออกไปแล้วก็ถูกเหล่าผู้ใช้กระบี่อายุน้อยของพรรคเหลียงอี้เข้ามาล้อมทันทีราวกับกำลังต้อนรับวีรบุรุษกลับบ้านเกิดอย่างนั้น ไม่ว่าอย่างไรจางลั่วเฉินก็ไม่สามารถเป็นรัชทายาทได้ดังนั้นจึงไม่คิดอะไรมากแววตาของเขากลับจ้องไปทางสำนักเซียนเขตตะวันออก ท่ามกลางสายตาของทุกคนเซียนกระบี่เสวียนจีเดินก้าวเท้าออกไปอย่างเชื่องช้าแววตาเขาจ้องไปที่เซียนกระบี่จิวโหยวแล้วกล่าวว่า จิวโหยวความแค้นระหว่างพวกเรา วันนี้มาทำให้มันจบลงเถอะ เซียนกระบี่จิวโหยวเคลื่อนตัวไปปรากฏตัวด้านหน้าเซียนกระบี่เสวียนจี ดวงตาชราของเขาค่อยๆคมกริบแล้วกล่าว พวกเราทั้งสองคนเป็นคู่ต่อสู้กันมาทั้งชีวิตควรจะให้มันสิ้นสุดลงเสียทีจริงๆในเมื่อวันนี้ต้องมีคนหนึ่งที่ล้มถ้าอย่างนั้นเปิ้นเซิงก็คงต้องขอประกาศเรื่องจริงสักเรื่องก่อน จางลั่วเฉินศิษย์ของเจ้าไม่ได้ถูกเปิ้นเซิงฆ่า การตายของเขาน่าจะมีสาเหตุอย่างอื่น เซียนกระบี่เสวียนจีหนังตากระตุกเล็กน้อยใบหน้าชราของเขามีท่าทีเคร่งขรึมขึ้น ผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติอย่างจางลั่วเฉินตายไปแล้วเซียนกระบี่จิวโหยวยังไม่เคยออกมาประกาศท่าทีมาก่อน และทำไมวันนี้เขากลับออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ เห็นได้ชัดว่าคำพูดของเซียนกระบี่จิวโหยวสร้างความสะเทือนได้มหาศาล หากว่าที่เซียนกระบี่จิวโหยวกล่าวมาเป็นความจริงผู้ที่โกหกจะต้องเป็นว่านเจ้าอี้คนที่ฆ่าจางลั่วเฉินตายก็อาจจะเป็นว่านเจ้าอี้ แล้วทำไมว่านเจ้าอี้ถึงได้ทำอย่างนั้นล่ะ หรือต้องพูดว่าทำไมราชสำนักถึงได้ทำอย่างนั้น แต่ว่าผู้ที่มีความคิดละเอียดอ่อนบางคนก็คิดถึงนัยยะลึกซึ้งในนั้นได้ หากเซียนกระบี่จูโยไม่ได้ฆ่าจางลั่วเฉินตาย และไม่มีใครเห็นร่างของจางลั่วเฉิน จะเป็นไปได้ไหมว่าจางลั่วเฉินอาจจะยังมีชีวิตอยู่ ใครก็รู้ว่าเซียนกระบี่จูโยกำลังจะสู้เป็นตายกับเซียนกระบี่เสวียนจี เป็นตายไม่แน่นอน ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องโกหก เซียนหนังสือสาวกลับรู้ว่าราชสำนักไม่ได้สั่งให้ฆ่าผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติอย่างจางลั่วเฉินตาย และตอนที่ว่านเจ้าอี้กลับไปถึงเมืองศูนย์กลาง เขายังถูกจักรพรรดิหญิงทำโทษอีกด้วย หรือว่าเผ่าโลหิตอมตะจะปลอมเป็นเซียนกระบี่จิวโยและหลอกว่านเจ้าอี้ เพิ่งจะคิดถึงจุดนี้ได้เซียนหนังสือสาวก็รีบไสหัวทันที หากเผ่าโลหิตอมตะลงมือ เขาไม่จำเป็นต้องแปลงเป็นเซียนกระบี่จิวโยเลย เขาสามารถไปฆ่าจางลั่วเฉินตายได้อย่างเปิดเผย ยิ่งกว่านั้น เผ่าโลหิตอมตะยังไม่ได้ดื่มเลือดของเซียนกระบี่จิวโยเข้าไป ต่อให้แปลงเป็นเซียนกระบี่จิวโยก็ไม่มีทางหลอกว่านเจ้าอี้ได้ เรื่องนี้หรือจะมีสิ่งซ่อนเร้นจริงๆ เซียนหนังสือสาวสังหรณ์ใจว่าผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติอย่างจางลั่วเฉินอาจจะยังไม่ตาย และเขายังได้สลัดคราบออกไปมีชีวิตอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของโลกคุนหลุนอยู่ แน่นอนว่านางยังต้องกลับไปที่เมืองศูนย์กลางเพื่อถามว่านเจ้าอี้ด้วยตัวเอง เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์อย่างแน่ชัดถึงจะคาดเดาได้ หากว่าจางลั่วเฉินผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติยังไม่ตาย และเขาไปอยู่ที่ไหน หลายคนต่างก็คิดปัญหาเดียวกันกับเซียนหนังสือสาว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ